สวัสดีครับ ผมนายสถาพร คณาฤทธิ์นะครับรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับ ก็ครับ ก็นี้ครับเป็นการใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบ <coughs> มาสร้าง ชิ้นงานเป็นการบ้านในสัปดาห์ที่ เก้า ก็เป็นการใช้ในส่วนของ PhotoWorks นะครับ ก็เริ่มจากอันแรกครับผมเลือกจากการเปิดไฟล์เก่าที่มีอยู่ครับ ก็เป็นงานสักหนึ่งชิ้นฮะ หลังจากนั้นครับก็ เราใช้เป็นการกำหนดค่าวัสดุครับ กำหนดชนิด ของวัสดุ แล้วก็การปรับแต่งแสงสีแสงและเงาครับ ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มจากตอนแรกครับ มาที่ Tool ครับ ไปที่ Add in นะครับ ตอนแรกจะไม่มีตรงนี้ครับ ถ้าเกิดโปรแกรมเปล่าๆก็จะไม่ได้เลือกตรง Folder Work ตัวนี้มาครับ ก็เลือกไปครับ แค่นั้นเอง ดังนั้นครับ เมื่อ เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เราทำการ restart โปรแกรมหนึ่งครั้งครับ ก็จะมีคำเนี่ยครับ toolbar ตัวนี้ขึ้นมา จากนั้นครับเราไปที่คำสั่ง Appearance นะครับ เราจะเลือกชนิดของวัสดุกันนะครับ ก็ไปที่ อันแรกครับ Appearance ตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ อย่างผมจะเลือกเป็นการ์ดนะครับ ครับ ก็สมมติเลือกอันนี้ครับ คลิกลากมันใส่ครับ ครับหรือเนี่ยครับ Appearance for the Work ก็กดตรงนี้ได้เหมือนกัน ต่อมาครับเราเลือก <coughs> เราจะไปตั้ง อันนี้คือการกำหนด ชนิดของวัสดุนะครับ ต่อมาครับเราจะไป เนี่ยครับ C นะครับ ก็คือการกำหนด background นั่นเอง หรือสภาพแวดล้อมรอบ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 ชิ้นงานนะครับ อย่างผมจะเลือกเป็น อ่า สมมุติว่าเลือกนี้เป็น Office Space ครับ อันนี้อาจจะยังไม่เห็น โอเค กดโอเคไปครับ ต่อมาครับ ไปที่ PhotoWorks ครับ เลือก Render ครับ รอสักพักนึงฮะ นี่ครับ ชิ้นงาน เป็นแบบนี้ฮะ ได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค นี่ครับ เอาไปไหนแล้ว ก็ อย่างเมื่อกี้ครับ ก็ได้เห็นว่าชิ้นงานมันออกมาให้เห็นลักษณะแบบเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ อีกสักครั้งหนึ่งไปที่ C นะครับ เราจะเปลี่ยนพื้นหลัง เมื่อกี้เลือกเป็น Office Space นะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเลือกเป็นเนี่ยครับ สีนี้ฮะ Roof นะครับ เดี๋ยวลอง render ดูอีกทีแล้วกัน นี่ โอเค ก็ถ้าเกิดเลือก render ก็คือการ เปลี่ยนทางภาพครับ ก็อาจจะเสียเวลาสักนิดนึง ครับ ก็ คงจะได้ชิ้นงานออกมาประมาณนี้ครับ หลังจากการ render แล้ว ครับ ก็ <coughs> งานชิ้นนี้ก็คงมีประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ